อ้า อย่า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 เข้ามาอย่าเข้ามา
นี่ทุกคนตอนนี้เราเหลือกันอยู่สี่หน่อเองอ่ะเรายังหาฆาตกรไม่ได้เลยอ่ะสีขาวสีเหลืองสีดำในนี้นี่แหละต้องเป็นฆาตกรแน่ๆเองว่าไงอ่ะ
อ่ะไอ้ไอ้นี่มันไม่ใช่ฉันนะฉันไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉันไม่ใช่เป็นฉันฉันเป็นผู้บริสุทธิ์
โอ้โหเองมีหลักฐานเหรอสีขาว
ว่ามีอดีตแน่ๆฉันนะฉันบอกเลยนะว่าเป็นผู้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 บริสุทธิ์จริงบอกไว้ก่อนเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยฉันก็ไม่ได้เป็นผู้ร้ายด้วยบอกไว้ก่อนเลยอย่าอย่าจะมาสงสัยอะไรฉันฮะบอกบอกไว้ก่อนเลยอย่าอย่าอย่า
เออทำไมดูเหมือนแบบมีพิรุธจังเลยอ่ะเจ้าสีขาวฮะ
ไอ้แต่มีมีมีรถได้ยังไงฉันไม่ได้มีมีรถได้ไงฉัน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 แกแกเจ้าเหลืองแกใช่ไหมเป็นฆาตกรฮะใช่ไหมใช่ไหม
เออเออ
ฉันไม่ได้เป็นฆาตกรนายหรือเปล่านายอะดูเสียงสั่นๆนะฉันก็ซ่อมไฟของฉันอยู่ดีๆอะ
ไอ้
เออ
ไอ้ฉันฉันไม่ใช่ฆาตกรดิจริงๆนะฉันไม่ใช่ฆาตกรใช่ไหมเจ้าดำ
ฉันก็สงสัยเจ้าเหลืองเหมือนแกแหละ
ฮะแกสงสัยเจ้าเหลืองเหรอเหมือนกันเลยใช่ใช่ใช่เจ้าเหลืองเจ้าเหลืองแกเป็นฆาตกรแน่
อ้าว
เออ
เลย
นี่สีเหลืองล่าสุดไปทำอะไรมาฮะ
ฮะ
แกไปทำอะไรมา
ล่าสุดฉันก็ไปซ่อมไฟมาเองเนี่ยฉันไปซ่อมคนเดียวมานะแล้วฉันก็สแกนตัวแล้วด้วยไม่มีพิษมีภัยทั้งนั้น
เฮ้ยฉันก็ไปสแกนตรงแกทำไมฉันไม่เจอแกเลย
จะไปเจอได้ไงเราก็เราอะสแกนก่อนนายอีกแล้วเราฉันก็ไปซ่อมไฟไงเออ
ฉันว่ามันแหม่งๆนะแกแน่นอนแกแน่นอนใช่ไหมใช่ไหมเจ้าเขา
ใช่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 
งั้นเอางี้ละกันเราต่างคนต่างไปทำภารกิจกันก่อนมะ
ได้ได้ได้นั้นฉันไปทำภารกิจต่อแล้วกันไม่อยู่แล้ว
เอารอก่อนสิเจ้าหมีเอาเจ้าเหลืองก็ไปด้วยเอา
แกก็ไปทำภารกิจแกสิ
แล้วเองอ่ะไม่ไปกับฉันหรอสีดำ
ฉันจะอยู่ตรงนี้แหละแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดแกไปหมดฉันค่อยไปทีหลังฉันไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นแหละโดยเฉพาะไอ้เจ้าเหลือง
เออเออเออไปกันหมดเลยเอาไปทางนี้ก็ได้
น้อยเจ้าสีดำแกสงสัยฉันดีนักครั้งนี้แหละฉันจะไม่ปล่อยแกไว้แน่ฮึมา
จ้าจ้า
เตรียมตัวอ้า
จ้า จ้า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 เฮ้
อ้า
นี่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 ต้องตัดสายไฟไปทางไหนอะ
อ้า ห้องมันจะอยู่คุณตรงไปด้านซ้ายนะแล้วก็เลี้ยวขวานะแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะ
ตรงไปซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย
ใช่ใช่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีเข้าใจไหม
โอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเดี๋ยวมาแป๊บนึงไปตัดสายไฟก่อนเกมอะไรก็ไม่รู้เล่นไม่เป็นเลย
โอเค ได้เลยได้เลย แกสีดำแกเสร็จฉันแน่ฮ่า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 
จ้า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 
อาจจะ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 
จ้า นี่นี่
ว่าไงว่าไง
นี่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 แล้วห้องไอติมไปทางไหนอะอยากกินไอติม
ฮะ คือห้องไอติมหมอห้องไอติมก็เดินตรงไปข้างหน้าเลยแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็ขวาอีกที
ไปข้างหน้าเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาโอเคโอเคได้ได้ได้
เออนั่นแหละนั่นแหละได้ได้ได้
ไอติมไอติม ไอติมไอติมฮ่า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 
มา จะตายแน่รอบนี้แหละไม่รอดแน่นอน อือ
จ้า จ้าจ้าเชจ้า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 เอ้าทำไมมานอนตายตรงนี้เนี่ยจะมายืมตังค์ซื้อไอติมซะหน่อยโอ้ย
เอ๊ะภารกิจมันอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะอ้าว
เอ้า
สีขาวทำอะไรอ่ะ
ว่าไง ก็จะมายืมตังค์ซื้อไอติมอ่ะแกฉันขอยืมตังค์แกซื้อไอติมหน่อยสิ
จะบ้าเหรอฉันไม่มีฉันมาทำภารกิจตรงนี้เองถอยไปหน่อยสิ
เอ้าเร็วยืมตังค์หน่อยสิแค่นี้ก็ยืมไม่ได้เลยไงอะไรที่งกจริงๆเลยไปก็ได้เชอะ
เออเออเออเจอศพเดี๋ยวสีขาวอย่าบอกนะว่าสีขาวเป็นฆาตกรต้องโหวตแล้ว นี่พวกเราฉันเจอศพแล้วด้วยสีดำตายแล้วนะแต่ล่าสุดเนี่ย
ฮะ
ฉันเห็นสีขาวอ่ะเจอศพแต่ไม่แจ้งอ่ะฮะ
ใช่ใช่ใช่สีฟ้าฉันว่านะสีขาวเนี่ยต้องเป็นคนลงมือทำแน่เลยเพราะเมื่อกี้ฉันก็กำลังดูยานให้เจ้าสีดำอยู่อ่ะแล้วก็ยังปกติดูพอผมดูเสร็จแล้วอ่ะผมก็เดินออกไปข้างนอกเพื่อที่จะไปดูซ่อมไฟอยู่ว่าไฟตรงเนี้ยมันใช้ได้หรือยังแต่สีขาวอ่ะมาขอนู่นขอนี่ขอนั่นเนี่ยฉันว่าน่าจะเป็นสีขาวแน่เลยนะ
อ้าว
ใช่
เดี๋ยวดิไอ้นี่ใจเย็นๆสิฉันไม่ได้เป็นคนฆ่าซะหน่อยฉันก็มาหาไอติมแถวนี้กินนะตอนแรกฉันจะไปซ่อมสายไฟสายไฟไปทางไหนก็ไม่รู้หิวพอดีเลยก็จะมากินไอติมก็เลยไปถามสีเหลืองว่าไอติมอยู่ตรงไหนมันก็บอกว่าอยู่แถวๆเนี้ยฉันก็เดินมาใช่ไหมเออแล้วก็ฉันก็เดินไปอีกรอบพอฉันเดินไปอีกรอบสีดำก็ง่วงมันก็เลยนอนแล้วฉันก็มาเจอแกเลย
ฮะสีเหลืองแกก็อยู่ตรงนั้นด้วยเหรอ
ใช่ฉันน่ะอยู่ตรงนั้นแต่ว่าตอนนั้นน่ะสีดำยังมีชีวิตอยู่ก็ทุกคนก็ปกติกันดีฉันก็เลยเดินออกไปจะดูไฟข้างนอกแค่นั้นเอง
แต่ฉันล่าสุดฉันเห็นสีขาวอยู่กับศพอะสีดำอะ
นี่นี่สีเหลืองแกก็เห็นฉันเป็นผู้บริสุทธิ์ใช่ไหมอะฉันไม่ได้เป็นคนฆ่าซะหน่อยสีฟ้าเป็นคนฆ่าหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
ฮะ
เอาเดี๋ยว
เนี่ยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่สีฟ้าเนี่ยแหละคนฆ่าแน่นอนเพราะว่าแกฉันอยู่กับสีขาวตลอดอ่ะเออแล้วสีฟ้ามาจากไหนอ่ะ
ถูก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 แล้วก็เนี่ยตอนแรกสีดำก็มาแก้สายไฟสีฟ้าเข้ามาสีฟ้าก็น่าจะฆ่าเพราะสีเหลืองอะตอนนั้นก็น่าจะออกไปแล้วใช่ไหม
นี่ อยู่ๆมาใส่ความฉันได้ยังไงเนี่ยฮะนี่หรือว่าพวกแก
เพราะแกมันน่าสงสัยที่สุด
จะน่าสงสัยได้ไงฉันมาเจอศพทีหลังอ่ะแกก็เห็นอยู่สีขาว
แล้วสรุปเป็นใครที่เป็นคนฆ่าสีดำอ่ะหรือว่าสีดำอาจจะโดนไฟฟ้าช็อตตายก็ได้นะ
เกมนี้มันไม่มีตายด้วยตัวเองจะบ้าเหรอฉันว่านะไม่ต้องเถียงกันแล้วไปทำภารกิจให้เสร็จกันมะเราตายกันไม่ได้แล้วนะถ้าตายอีกคนเดียวอ่ะเกมแพ้ทันทีเลยอ่ะแยกย้ายกัน
ไม่ตายแน่นอนไม่ตายแน่นอน
ไป
แยกย้ายแยกย้ายแยกย้ายไปไปไป
ไอ้ซ่อมไฟซ่อมซ่อมนี่นี่มันทำยังไงนะซ่อมไฟตรงนี้เนี่ย เนี่ย เนี่ย
โอ
เอ้า
้
แกลองไปทำอะไรในท่อเหรอ
คือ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 เออฉันฉันลงไปซ่อมท่อไง
อ๋อซ่อมท่อเหรอเออ
ใช่ใช่ใช่เนี่ย
ซ่อมท่อได้ด้วยเหรอเนี่ยโอ้ ฉันก็ถึงว่าฉันเข้าห้องน้ำแล้วมันส้วมตันอ่ะนี่แกลงไปซ่อมท่อเหรอเฮ้ยดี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 เย่เย่เย่นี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 ่แกฉันอยากซ่อมสายไฟฉันซ่อมไม่เป็นอ่ะซ่อมให้ฉันหน่อยดี
ใช่ อ๋อได้เลยได้เลยไม่มีปัญหาเดี๋ยวฉันช่วยซ่อมให้นะนี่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 ซ่อม
อ่าดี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 ซ่อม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 
เอ้ยเดี๋ยว
จิ๊บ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 
มา
เมื่อกี้
จิ๊บจิ๊บ
ฮะ
แว่วๆ
เออ
ใครลงไปซ่อมท่อนะ
เอ๊ะ
ก็สีเหลืองลงไปซ่อมท่อไงเนี่ยฉันบอกไว้ก่อนเลยนะห้องน้ำตันน่ะเนี่ยเนี่ยลงไปซ่อมท่อทำให้ห้องน้ำไม่ตันเข้าใจไหม
คนที่ซ่อมท่ออ่ะมันซ่อมไม่ได้นะเจ้าหมีคือพวกเราลงไม่ได้คนที่ลงท่อได้คือ imposter เท่านั้น
อะไร ฮะ ฉันไม่เชื่อแกหรอกเนี่ยนี่แกลง
เจ้าหมีแกเล่นไม่เป็นใช่ไหมเนี่ย Among Us เนี่ยคนที่ลงท่อได้คือฆาตกรเท่านั้นนะ
เอ้า ไม่ได้เป็นฆาตกรได้ยังไงอะเนี่ยเนี่ยเนี่ยฉันไม่เชื่อแกหรอกแกต่างหากที่ลงท่อได้ไหนแกลงไปลงท่อดิ
เนี่ย เนี่ยไม่เห็นลงได้เลยมันโกหก
อะอะอะ
อ้าวอ้าวอ้าวไหนไหนพวกแกก็รู้แล้วว่าฉันเป็นยังไงอ่ะงั้นพวกแกตายกันหมดนี่แล้วกันว้า
อะ
หนีแล้วว้า หนีแล้วเจ้าหมี ไม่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 กินเจ้าหมีไปก่อนเลยกินเจ้าหมีไปก่อน
อ่าไม่เอานี่แกแกกินฉันไม่อร่อยหรอกกินที่เจ้าเนี่ยที่เจ้าฟ้าเลยกินเลยกินเลย
ไม่ไม่ไม่ เดี๋ยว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 จะมากินฉันได้ยังไงเล่าโอ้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 ไปทางนู้นดีกว่า
อ่า วิ่งไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้
อ่ะเอารอฉันด้วยสิ
วไม่
เอ๊ะดูเหมือนว่ามันจะไม่อยู่แล้วนะน่าจะไปแล้วล่ะเจ้าหมี
มันไปแล้วเหรอมันไปจริงๆอ่ะ
เอ้แต่เราอ่ะต้องทำภารกิจให้ชนะนะเนี่ยฉันแพ้มาหลายตาละเองอย่าเป็นตัวถ่วงฉันละกันเจ้าหมี
นี่ฉันถามจริงๆเถอะแกเคยชนะกับเขามั่งไหมเนี่ยฮะ
ก็ไม่เคยไงก็อยากอยากชนะเออ
อะไรเป็นอะไรอีก
ฉันฉันเออฉันรู้สึกว่าฉันปวดฉี่อ่ะเออเออ
นี่แกเวลาเล่นเกมแกจะปวดฉี่ไม่ได้นะแกต้องตั้งใจเล่นเข้าใจไหมฮะถ้าปวดฉี่นะแกก็ต้องไปห้องน้ำแล้วก็แกไปห้องน้ำไปฉันอยู่คนนี้คนเดียวไม่ได้นะมันมีสัตว์ประหลาดเดี๋ยวมันมากินฉันแล้วจะทำยังไงเรา
ก็ไม่เป็นไรอ่ะฉันฉันปวดฉี่จริงๆอ่ะฉันไม่ไหวแล้วอ่ะเจ้าหมีไปแล้วนะ
ฮะอะไรอ่ะนี่ปวดฉี่ไม่ได้นะแล้วก็ถ้าเกิดมีสัตว์ประหลาดจะทำยังไงอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยฉันอยู่คนเดียวไม่ได้ฉันบอกไว้ก่อนเลยฉันไม่ได้กลัวสัตว์ประหลาดหรอกนะแต่สัตว์ประหลาดอ่ะมันอาจจะฆ่าพวกเราก็ได้นะใช่ไหมเอ๊ะ อะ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 ไม่ อ่ะ
นี่เจ้าหมีมันอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ไม่ ไม่รู้เหมือนกันนั่นไงนั่นไงมันมาแล้วมันมาแล้วตรงนั้นนี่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 
เฮ้ย มันจะไปห้องไหนอะ
ดูดูดูนั่นนี่มันจะไปห้องไหนอะไหนไหนอยู่ไหนแล้ววะมันอยู่ห้องไหน
ไปไหนแล้ววะ
นี่นั่นน่ะสิมันอยู่ตรงไหนแล้วฮะนั่นไงนั่นไงนั่นไงมันเดินมาแล้วตรงนั้นนั่นไง
เฮ้ยนี่ไง อย่ามานะอย่ามานะ
มันจะไปไหนใช่ใช่ใช่อย่ามานะอย่ามานะใช่ใช่ใช่เราต้องไปแอบเฮ้ยไหนไหนไหนเฮ้ยเฮ้ย
เราต้องไปแอบหรือเปล่า เอ๊ะ ห้องคุ้นๆแฮะ
ใช่ใช่ห้องคุ้นๆมากเลยเนี่ยดูดิห้องนั้นมันกำลังขังมันอยู่เฮ้ยดีดีดีฮ่าฮ่า
เฮ้ยดีเลยมันขังแล้วเย่โดนขังอ้า
โดนขังแน่ๆสมน้ำหน้ายี่ยี่ยี่โดนขังอ่ะ
วโอ
โดนขังแล้วยี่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 ยี
้ เย่ เอ๊ะเดี๋ยว่
โดนขังแล้วอะไรเหรอ
เจ้าหมี ห้องมันคุ้นๆนะ
ใช่ใช่ใช่ห้องมันคุ้นๆนะฮะหรือว่ามันปิดประตูขังเรา
ไม่นะเราโดนขังแล้วโอ้ไม่เจ้าหมีแก้ระบบเร็วแก้ระบบเร็วตอนนี้
มันปิดประตูขังเรา เปิดประตูเดี๋ยวนี้ เปิดประตูเดี๋ยวนี้แกระบบเร็วแกระบบแกระบบเออแกระบบ่อ่ามันเปิดประตูขังเรามามันเปิดประตูขังเราอ่า
แก้ระบบเร็วตอนนี้ ไม เราโดนขัง โอ้ ย
ช่วยด้วย
นี่เจ้าหมีแก้ระบบได้ไหมอะฮะ
อ่า อ่าอ่าแกระบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันต้องแกระบบก่อนแป๊บนึงนะแกระบบอ่ะอ่ะแกระบบแล้วนี่นี่นี่แกระบบแล้วยี่
ได้มะได้มะ เฮ้ยได้แล้ว เออ
ยี่อ่ะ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 
มันไปไหนแล้วอะ ในกล้องวงจรปิดไม่มีนะ
อันนั้นสิมันไปไหนแล้ว อันนั้นสิเฮ้ย
ว้ามันอยู่ข้างหน้าไปแล้ว
อ่ะอ่ะไม่
เห็นแล
มันอยู่ข้างห้น้าไม่
วเว้ย
เร็วเร็วรีบไปเร็ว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 มาฝั่งนี้เร็ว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 อ่า
เร็ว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 ทางนี้ทางนี้ทางนี้ มาแล้วเจ้าหมีหนีแล้วข้างหลังข้างหลังแก ไม่
ไหนไหนข้างหลังมามา
เฮ้ย อย่านะอ้าว
โอ้ย โดนประตูหนีบ วายวายวายโดนประตูหนีบจมน้ำหนักเย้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 
อะไรเนี่ย
เย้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 
เดี๋ยวนะ แล้วอย่างนี้ในเกมเราก็ต้องชนะอะดิ
อะไร ใช่ใช่ใช่เราก็ต้องชนะเพราะมันโดนประตูหนีบยี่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  โดนประตูหนีบจมน้ำหนักเจ๊เจ๊
แล้วทำไมมันไม่ขึ้น game over ขึ้นมา
อ่ะนั่นน่ะสิทำไมมันไม่ขึ้นเกมว่า game over ในเมื่อมันโดนประตูหนีบไปแล้วอ่ะ
หรือว่ามัน bug เนี่ยมันไม่มีใครตายสักคนเลยหรือว่าเราต้องโหวตมันก็กดโหวตไม่ได้แล้วเนี่ยเออ
ไหนไหนไหนใช่ใช่ใช่กดโหวตไม่ได้แล้วเพราะมันโดนประตูหนีบ โดนประตูหนีบจมน้ำหน้าเด็ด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 
เจ้าหมีไปเขี่ยมันสิเออ
ไหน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 ฉันต้องไปเขี่ยให้ดูก็ได้ไหนไหนลองเขี่ยดูอ้าไหนไหนลองเขี่ยดูอ้าไหนไหนลองเขี่ยดูอ้า
อ้าว อ้าว อ้าว
อ้านี่แกแพ้ได้ยังไงเนี่ยฉันอุตส่าห์ได้ทำมองมาแล้วแกทำฉันแพ้ได้ยังไงให้เจ้าต่อตอปิโด
นี่ฉันอยู่ทีมเดียวกับแกฉันแพ้ทุกทีเลยอ่ะเนี่ยวันหลังนะฉันไปอยู่กับเบนดี้ดีกว่าแต่ว่าเออเบนดี้ก็ใช่ย่อยนะเป็น imposter เนี่ยโหดมากๆเลยอ่ะอะไรเนี่ยเบนดี้ชนะอีกแล้วอ่ะไม
เป็นเพราะแกแหละเป็นเพราะแกแหละมา
่ อะพอแกแหละพอแกแหละ
เพราะแกแหละเพราะแกแหละมา
เออเปลี่ยนเกมดีกว่า อาร์ โอ วี มะ
แป๊บนึงตอบแชทก่อน
ฮะตอบอะไรเนี่ยฮะ
โอเคอะไรอย่ามายุ่งนะนี่ตอบแชทก่อนนี่จ้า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 โอเคอ่ะเมื่อกี้ว่าไงนะ
อ้าวตอบแชทอะไรเนี่ยฮะเอ๊ะหรือว่าเราจะไปเล่น Free Fire กันเบนดี้เออ
ฮะ Free Fire เหรอเล่นด้วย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 จี
โอเคเล่นกันเลยดีกว่ามาจอยเข้ามาเร็ว
เร็ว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 